สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่กับ iPhone 6 เราจะมาดูกันว่าตอนนี้ iPhone 6 ในปี 2025 เนี่ยยังทำอะไรได้อยู่บ้างนะครับ บางคนอาจจะเห็นในแอปช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ มีขายกันเยอะนะครับ ราคา 1,000 บาทบ้าง ไม่ถึง 1,000 บาทบ้าง เห็นราคาถูกแล้วก็เป็น iPhone ด้วยไง บางคนก็ซื้อมาใช้โดยไม่รู้ตัว โดยไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ แล้วทีนี้ก็เกิดปัญหาครับโหลดแอปไม่ได้ คือผมเจอเยอะมากนะครับ ทักไลน์ทักข้อความมาหาผม ผมก็พยายามช่วยเท่าที่จะช่วยได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีโหลดแอปใน iPhone หรือ iPad รุ่นเก่าๆนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมทำไปหลายคลิปแล้วแหละ วันนี้ก็อยากจะมาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ iPhone 6 เครื่องนี้ iOS จะอยู่ที่ 12.5.7 iOS 12.5.7 เนี่ยอยู่ในหลายรุ่นมากเลยนะครับ ซึ่ง iOS 12 เนี่ยจะโหลดแอปด้วยตัวเองไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ถึงจะโหลดได้ก็จะได้ไม่กี่แอป จะเป็นแอปเก่าๆนะครับ ส่วนมาก อย่างแรกครับ ผมต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลย ถ้าใครซื้อรุ่นเก่าๆมา ต้องหา Apple ID ที่เคยโหลดแอปต่างๆ ไว้ก่อน จะยืมจะเช่าของใครก็ได้นะครับ ที่เขาให้ยืม หรือถ้าเราใช้ iPhone อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไร อันนี้ง่ายหน่อย ย้ำนะครับว่าต้องมีต้องหาให้ได้ ยังไงก็ต้องมี ถ้าแบบสุดๆแล้วหายืมไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปที่ร้าน ถ้าเป็นร้านเนี่ยก็ต้องเป็นร้านที่ร้านใหญ่นิดนึงนะครับ ถ้าร้านเล็กๆ บางร้านเขาก็ไม่รับทำให้ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าเครื่องนี้เป็น iPhone 6 จริงๆ iOS 12.5.7 อย่างแรกครับ หลังจากที่เราเตรียม Apple ID เรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาใส่ตรงนี้ก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีวิธีการใส่นิดหน่อย ก็ทำตามขั้นตอนครับ ไอ้ตรงนี้มันไม่ยากผมจะขอข้ามไปแล้วกัน พอเราใส่ได้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นรูปกับชื่อของเจ้าของ Apple ID นะครับ ทีนี้ต่อมาเราก็มาเข้าไปที่ App Store เลยครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเป็น Apple ID ใหม่ที่เพิ่งสมัครมาเลยเนี่ย เวลาโหลดแอปมันจะขึ้นยังไง จะยกตัวอย่างเป็นแอป VPay อันนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยโหลดไว้ ปัญหาที่หลายคนเจอก็คือแบบนี้เลยครับ พอกดโหลดปุ๊บ จะเด้งขึ้นมาว่าต้องใช้ iOS 13 ขึ้นไปในการดาวน์โหลด ถ้าเกิดว่าเป็น Apple ID ใหม่เนี่ย ก็จะโหลดไม่ได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าอยากโหลดแอปนี้ให้ได้ อย่างที่บอกไปตอนแรกครับ ต้องเอา Apple ID ที่เคยโหลดแอปนี้มาใส่ ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่เป็น Apple ID เดียวกันอยู่แล้วนะครับ เราก็เข้าไปโหลดในเครื่องที่ใหม่กว่าก่อนนะครับ ก็คือเครื่องสีดำทางด้านขวามือ รอให้โหลดเสร็จก่อน พอโหลดเสร็จปุ๊บ ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ เก็บไปได้เลย ทีนี้เราก็เข้าไปที่ App Store ในเครื่องนี้ครับ เครื่อง iPhone 6 ด้านบนขวามือครับ จะเป็นรูปโปรไฟล์ กดเข้าไปครับ เลือกสินค้าที่ซื้อแล้ว แอป WePlay ที่โหลดเมื่อกี้จะอยู่ด้านบนเลย กดดาวน์โหลด จะขึ้นมาแบบนี้ก็กดดาวน์โหลดเลยครับ แค่นี้ครับ ก็รอโหลดเสร็จก็เข้าใช้งานได้เลย ส่วนแอปอื่นๆที่เคยดาวน์โหลดไว้แล้ว ก็เลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ChatGPT ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ ตัวแอปบังคับต้องเป็น iOS 17 อย่างเดียว เราอยากได้แอปไหนที่ Apple ID เคยโหลดไว้แล้วก็โหลดเอาครับ เดี๋ยวผมขอไปโหลดแอปก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวมาดูการใช้งานกันครับว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็ได้โหลดแอปเสร็จแล้ว ได้ลองใช้งานดู อย่าง TikTok มันก็ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าตอนเข้าแอปจะโหลดนานหน่อย พอเข้ามาแล้วมันก็ยังเลื่อนไม่ได้เลยนะครับ ต้องรออีกนิดนึงถึงจะเลื่อนได้ เนี่ยครับ ก็ตะกุกตะกักหน่อย ต้องรอให้มันโหลดฟีดโหลดอะไรสักแป๊บหนึ่ง พอมันเข้าที่แล้วมันก็เล่นได้ปกตินะครับเนี่ย Facebook ก็เล่นได้ แต่มันอาจจะไม่ค่อยลื่นแล้วนะครับ ด้วยตัวแอปที่มันเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ หน้าตามันก็จะแปลกๆหน่อย IG ก็ยังเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็ดูเอาครับทุกคน เหมือนมันจะกระตุกมากกว่า TikTok เมื่อกี้ด้วย ก็มันก็ถือว่าเล่นได้อยู่ แต่ว่าในส่วนของ YouTube เนี่ยใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เวลากดเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นให้เราอัปเดต ซึ่งมันจะอัปเดตต่อไปไม่ได้แล้ว แต่ว่าเราก็ใช้ดูใน Safari ดูใน Google แทนได้ หรือว่าเราจะไปโหลดแอปอื่นมาดูแทนก็ได้เหมือนกันนะครับ แอปอื่นก็พอใช้ได้นะ ผมก็อาจจะลองให้ดูไม่ได้ทุกแอปหรอกครับ แต่ว่าพวกแอปโซเชียลแอปพื้นฐานเนี่ยเล่นได้
คุณเป็นไรไหมคะ
ฉันลำใหญ่มากเลย
โอ้
รำคาญมากๆ
ตายหยุดเธอสิ ไม่เป็นไรเมเบิล
โอ้ยพระเจ้าเมตตาฉันด้วยเครื่องบินทำฉันประสาทเสียบราวน์คุณก็กินอย่าง
ไม่มีอะไรครับเธอโอเค
น่าจะล้างตัวตั้งแต่บนเครื่องแหมเหมือนส้วมแตก
ฉัน
ยังไม่สายเกินไป ยังมีเวลา เฮ้ย เรายังต้องใช้ชีวิตอีกมากเลย
เฮ้ยไอ้บ้าดิหุบปากไปเลยไม่งั้นโดนตอกสมอง
เอาอีกแล้วครับ นี่ขนาดผมเปิดแอร์นะครับเนี่ย ยังร้อนจนตัดร้อนจนใช้งานไม่ได้เลย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงแล้วครับ อ้าวใช้ได้แล้ว แต่สิ่งที่ผมรู้สึกแปลกใจก็คือเรื่องของกล้องครับ โดยเฉพาะกล้องหน้า กล้องหน้าอยู่ที่ 1.2 ล้านพิกเซล แต่ทุกคนดูรูปที่ผมถ่ายมาครับ ถ้าไม่บอกเนี่ยนึกว่าเป็นกล้องปัจจุบันเลยนะครับ แต่ว่าพวกโหมดอะไรเนี่ยมันไม่มีให้เล่นอยู่แล้ว ดูครับนี่ 1.2 ล้านนะครับ เก็บรายละเอียด เก็บแสงยังดีอยู่เลยวิดีโอกล้องหน้า 720p 30 เฟรม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยแหละผมว่า คือบอกตามตรงว่างานวิดีโอของ iPhone เนี่ยมันดีอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าขนาดไหนก็ตาม มันก็ยังดีอยู่ ส่วนกล้องหลัง 8 ล้านพิกเซล ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ อยู่ในมาตรฐานของ 8 ล้านพิกเซล ถ่ายทั่วไป ถ่ายวิว ถ่ายดอกไม้อะไรเนี่ยใช้ได้อยู่ส่วนวิดีโอกล้องหลัง 1080p 60 บอกแล้วครับว่างานวิดีโอคือต้องยอมเขาจริงๆนะครับ อันนี้ถ้าเทียบกับรุ่นที่ผ่านมา 9 ปี 10 ปีเนี่ย รุ่นอื่นๆนะครับ เขาจะตัด frame rate เหลือ 30 เฟรมกันไปเกือบหมดแล้วนะครับ แต่ Apple เนี่ยยังได้อยู่ ดูครับเกม ROV เล่นได้เฉยเลย ผมไม่คิดว่า iPhone 6 ยังเล่น ROV ได้อยู่นะครับ แต่การตั้งค่าเนี่ยอาจจะตั้งอะไรแทบไม่ได้เลย frame rate ก็จะได้แค่ 30 เฟรม แต่เวลาเล่นจริงๆ มันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ บางทีก็ 25 บ้าง 28 บ้าง แต่รวมๆคือมันก็เล่นได้นะครับ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Dominating. Double kill. Triple kill. Quad kill. Your team has destroyed a tower. Mega kill. Mega kill. Mega kill. Shut down.
อีกเกมแล้วกันนะครับ Free Fire Free Fire เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเล่นได้ลื่นกว่า ROV อีกนะครับ อันนี้คือผมตั้งค่าสูงสุดที่ตัวเครื่องมันจะให้ตั้งแล้วนะครับสำหรับ Free Fire ก็ยังเล่นได้
Triple kill. Quadra kill.
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการใช้งานเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ไปซื้อมาแล้ว หรือว่าคนที่ กำลังตัดสินใจซื้ออยู่ คือผมต้องย้ำอีกทีนะครับว่าในการโหลดแอป ต้องเป็น Apple ID เก่าเท่านั้นที่เคยใส่ในรุ่นใหม่ๆมา ถึงจะโหลดแอปได้นะครับ ถ้าสมัครมาใหม่ก็จะโหลดไม่ได้ เหมือนที่ผมทำให้ดูตอนต้นคลิปเลย ถ้าเกิดเราหายืม Apple ID ไม่ได้จริงๆ หรือว่าไม่มีจริงๆ ผมก็แนะนำให้ไปที่ร้านเลย มันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะครับ ถ้าตอนนี้จะเอา iPhone 6 มาเป็นเครื่องหลัก ผมไม่แนะนำแล้ว ถ้าเกิดเอามาไว้โทรเข้าโทรออก เอาไว้เปิดเพลง ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ หรือเป็นเครื่องสำรอง ผมว่ามันจะเหมาะกว่านะครับ หรือว่าจะพิจารณาตามคลิปนี้ก็ได้นะครับ ว่าจะซื้อมาใช้งาน หรือซื้อให้เด็กๆใช้ดีไหม มันไม่ใช่แค่ iPhone 6 ครับ คือทุกรุ่นที่เป็น iOS 12 ก็จะต้องเป็นแบบนี้ จะต้องทำแบบนี้ทั้งหมดนะครับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ